สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับผม บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV กับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับผม ติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลพร้อมครับผมเนาะกิตติคนคำนวณ แบ่งปันบน 2 ช่องทางเท่านั้นครับผม ถ้านอกเหนือจากนั้นก็บ่แม่นแล้วครับ <laughs> บ่มีกลุ่มเด้อครับบ่มีกลุ่มไลน์เด้อพี่น้องบ่มีกลุ่มไลน์ผมแบ่งปันฟรีครับผมเพราะผมบ่สะดวกเฮ็ดกลุ่มไลน์เนาะผู้ใดทักมาเป็นหมู่กันทางไลน์ผมก็ได้อ่านแน่บ่ได้อ่านแน่ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับนะครับเพราะว่าคนทักมาหลายนะครับ ผมก็บ่สามารถบ่หยังดอกคนทักมาหลายผมก็เลยเอาเพื่อความยุติธรรมบ่ตอบไผจักคน <laughs> ดีกว่าเพราะว่าผมแบ่งปันฟรีบนหน้าเพจบน YouTube อยู่แล้วครับผมเนาะถ้าอยากสนับสนุนการหาข้อมูลอันดับแรกให้ครับกดติดตามครับผมกดติดตามกด Subscribe บน YouTube ครับผมปุ่มเดียวกันนั่นแหละแต่คนละภาษาซื่อๆนะครับหรือบน Facebook นี่ก็คือกดถูกใจเพจครับผมมันจะขึ้นพร้อมกันทั้งกดติดตามครับอัตโนมัติเลยถ้ากดถูกใจเพจนะครับมันสิขึ้นติดตามอัตโนมัติเนาะถ้ากดติดตามอย่างเดียวสิได้แต่กดติดตามอย่างเดียวนะครับการแจ้งเตือนของระบบเวลาผมอัปโหลดหรือโพสต์คลิปหยังโพสต์หยังบน Facebook มันอาจสิบ่ได้ทั่วถึงเนาะอาจสิบ่ได้เห็นทุกโพสต์ก็ได้ถ้าแค่กดติดตามอย่างเดียวต้องกดถูกใจเพจนะครับบน Facebook เนาะที่อยู่ตรงหน้านี่คือตารางเลขกำลังวันครับวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นวันพฤหัสบดีที่16พฤศจิกายนนะพี่น้องข้างขึ้นครับขึ้น4ค่ำเดือน11ปีเถาะเนาะผมยกตารางนี้มาได้นี่5890724ครับมันมีเลขหาสองตำแหน่งเนาะแล้วก็มีเลข2นำผมตัดเลข2ออกครับพอจากการคาดเดาของผมนะครับคาดเดาล้วนๆนะเลข2รับครับผมเลข2คือสิบ่มาแล้วแหละจนถึงสิ้นปีหุ้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือเลข6ตัวครับ589074นะ589074อันนี้ตารางเลขกำลังวันครับนี่อยู่นี่ที่มันมีใส่มาแล้ว10กว่าปีแล้วแหละผมเห็นมาโดนแล้วล่ะหลาย10ปีแล้วแหละเนาะตั้งแต่ผมเฮ็ดเลขเฮ็ดหวยแรกๆคนแล้วครับพี่น้องตารางเลขนี่ตารางเลขกำลังวันนี่บนสิ่งประดิษฐ์บนไม่จากไอเดียของผมดิมันมีคนมีอาจารย์บ่ฮู้อาจารย์ท่านใดเป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ว่ามันก็ใส่ได้ดีอีหลีเบิ่งงวดที่แล้วครับวันพุธเนาะงวดที่แล้ววันที่1นี่เนาะเห็นบ่นี่ เป็นวันพุธข้างแรมเนาะ63ล่างกับไม่นะครับ1 951คือมาทั้งบนทั้งล่างครับแถมแตก3ตัวพร้อมนะ นี่นะครับนะ นี่นะ พุธข้างแรมครับ วันที่1ที่ผ่านมาเนาะ ก็เลยเป็น ที่มาของงวดนี้จริงๆแล้วผมเบิ่งทุกงวดนั่นแหละ แต่ว่า บ่ได้มีเวลามานำเสนอให้ฟังเนาะอันนี้ผมวิ่นเป็นเลขชุด2ตัวให้แล้วเด้นี่3ตัวให้พร้อม มันหลายบ่หลายครับ ผู้ใดเห็นที่แรกแต่ว่านำเสนอเห็นยังคือบ่บอกตัวเดียวโลด <laughs> เอาไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางนะ ถ้ามันหลายก็ตัดตัวที่บ่มักออกแล้วกันเพราะว่าผมว่า แต่ละคนน่ะมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วแหละแค่มาเบิ่งข้อมูลของคนอื่นเป็นแรงสนับสนุน เลขที่เจ้าของมีอยู่แล้วเฉยๆครับผม โอเคนะครับเนาะ589074นะถ้าวิ่งเป็นเลขชุด2ตัวจากเลข5ตัวมันสิได้36ชุด <laughs> เต็มเลยครับ36ชุดวิ่งกลับไปกลับมาเนาะ แบบบ่ต้องกลับอะ36ชุด ถ้าวิ่งแบบเนี้ย ต่อให้ถูกมากอะ บ่ค่อยได้กำไรเนาะเพราะว่าหวยไทยมันเล่นยากมันมีทั้งเลขอั้นเลขจ่ายบ่เต็มนะ เลขชุด3ตัวคือกันครับ20ชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามจากเลข6ตัวนี่เนาะ จากเลข6ตัว จริงๆเลข6ตัวมันบ่เด่นทั้ง6ตัวแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่า3ตัวบนก็มีแค่3หลักเนาะ2ตัวล่างก็มี2หลักอย่างหลายๆฟุกมาอีหลีนะครับ มันจะสิมีเลขเด่นสูงสุด5ตัวเนาะ คืองวดที่แล้วนี่เห็นบ่นี่6นี่เนาะ4 6 1 9 2 3 5นะ ก็คือเด่นแค่5ตัว4กับ2กลายเป็นเลขดับไปนะครับ เห็นว่า63กับ951อะเนาะ อย่างที่บอกไว้ครับมันบ่เด่นทั้ง6ตัวสูงสุดคือ5ตัวครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเลขตองเลขหาม ก็สิ ลดหลั่นลงไปเนาะถ้าเป็น สมมุติว่า3ตัวบนเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขหามเนาะนะครับ ก็สิเหลือแค่2ตัวเนาะจาก3หลักเนาะ หรือถ้าเป็นเลขตอง <laughs> ก็สิเป็นแค่ตัวเดียวเนาะ เช่นเดียวกันครับ2ตัวล่างเนาะก็สิเหลือแค่ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็ตัวเดียวเลยนะครับเลขตัวเดียวเลยสมมุติว่าออก 44จังซี่เนาะ <laughs> มันเคยออกมาแล้วดิ <laughs> นะ44จังซี่77จังซี่นะครับ เนาะตามนี้แหละครับผมบ่ได้รายงาน บ่ได้อ่านตัวเลขให้ฟังเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเห็นอยู่หน้าจออยู่แล้ว อ่านไปก็มันหลายโพดนะครับเลือกเอาตัวที่มักแล้วกัน แคปหน้าจอได้เลยครับพี่น้อง แคปหน้าจอได้เลยจริงๆแล้วผมแบ่งปันตัวสรุปไปเลยเนาะ อันนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ <laughs> ให้แคปหน้าจอ พอผมให้ตัวสรุปไปแล้วไงนี่ไงตัวสรุปผม คนละส่วนกันนะครับ อันนี้คือตัวสรุปงวดนี้นะของผมนะ ส่วนที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นหลักก็คือตารางเลขกำลังวันพี่น้อง นะครับ คนละสูตรคนละส่วนกันเด้อ ตามนั้นครับผมถือว่าเข้าใจกันแล้วกันนะครับ เจอกันใน เนื้อหาต่อไปแล้วกันครับ เนื้อหาหลักของเราก็คือเรื่องเลขนี่แหละนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ